อ้ำอ้ำ อืม บอกให้แบกป้าป๋าได้บ่แบ่งว่าซั่น เฮ้ย ขี้โกงนี่เราอ่ะ หืม ไม่แบ่งพ่ออ่ะ หืม เนี่ยดุกดิกมาแล้ว ใช่ป่ะ
อยากว่าอยู่ดอกแบบหากเลยบ่กล้า
โอ้ย
หาคืนเขาให้มันได้ซะก่อน
แล้วก็ก็คงได้เอาไป
เออ อย่ากัดของย่า โอ้โห เจ็บปะ
แม่ก็เห็นว่าเฮ็ดงานอยู่หันบอกแม่ไป
แล้วก็ก็คงรับ
เออ
ก็ได้เฮ็ดงานอยู่หาให้ไปทางนั้นก็ได้ เสียใจซื้อ
เราจะนั่งรถ
เขาเฮ็ดงานอยู่หันว่าสิได้เงินนั่นนั่นมาคืนแหน่แทนคืนแหน่
ดังดัง
อย่า อย่า อย่ากัดเขา
ยายก็มีความหวัง
เออ อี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 
หวังแล้วกูก็หายต่อมไปเลย
เอา
ไม่หยังล่ะ